สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคิดว่าคลิปในครั้งนี้เนี่ยผมน่าจะได้ตอบโต้บ้างแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> หลังจากที่ไปเล่นเอาลัดมาแม่งไม่ได้ตอบโต้ศัตรูเลยครับไปเลยเพื่อนผมเดินยัดแสงให้2ลูกแล้วครับ เดี๋ยวนะ ขอบใจครับที่เอ็งเล่น sniper ไม่อย่างนั้นผมตายท่านผู้ชม ตรงกลางมี sniper ครับ เรียบร้อยไป โอ้โหไม่ทันว่ะเขามาตอนไหนวะเนี่ย ผมเดินดันเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยนี่ผมยิงแค่คนเดียว โอ้ไม่ได้ท่านผู้ชมกระสุนปืนมันไม่เกาะ โอเคเขารอบห้องเราแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ1คิวเฮ้ยเดี๋ยว 2คิวครับ กลับเลยครับท่านผู้ชมผมไม่อยู่จุดเดิมก่อน เฮ้ย ฝากที่เหลือด้วยได้ไหมเพื่อนผมจะตายแล้วครับ มาแล้วครับซ้ายมือผม เรียบร้อยตายไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นั่นไงเขาเริ่มดันมาแล้ว โอ้โหได้มาแค่คิวเดียวครับ โอ้ยสวยเขาตายแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับ ผมเดินเข้าตรงกลางก่อนเลย โอ้ยโอ้ยข้างหลังครับ เฮ้ยหนีดิท่านผู้ชมอยู่ต่อผมก็ตายครับโอ้สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หาอีก10คิวก่อนครับท่านผู้ชม <laughs> แม่งเล่นปืนนี้มันก็ดีนะแต่มันก็ยิงยากเหมือนกันครับในเวลาบางจังหวะ โอ้ยผมติดแสงตัวเองว่ะเฮ้ย เรียบร้อยครับ ม้าเราไม่มีใครเล่นด้วยครับตอนนี้ ท่านผู้ชมว่าผมจะถึง20คิวไหมครับเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าจะถึงนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ยเสียใจว่ะอยากให้ถึง20คิวครับ ไม้มีครับท่านผู้ชม ผมปาแสงไปแล้ว2ลูก เขาน่าจะติดของผมแล้วครับ เรียบร้อยตายไป ไม่เปิดโอกาสให้เขารอดอย่างแน่นอนครับ ซ้ายมือผมมีครับ เอายังไงดีวะ เฮ้ยปืนผมแม่งมันยิงไม่ค่อยตรงด้วย โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ไหวฮะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าผมน่าจะเล่นได้แค่นี้แหละครับ หาคิวเพิ่มต่อไม่ได้แล้ว อุ้ยระเบิดมา เอ็งปามาได้ร้ายกาจมากเลยนะเพื่อน อย่างนี้ต้องไปสั่งสอนเขานิดนึงครับ อ้าวอยู่กันสองคนก็ไม่บอกไอ้หนุ่ม หลังผมเข้าครับ ลั่นไป เฮ้ยจะเอายังไงต่อดีเอ่ย ข้างหน้าผมมีครับ ซ้ายมือ มองแทงไป เฮ้อ ซ้ายมือครับ ตายต่อไปดิ เอ้ยอย่าให้ถึงเวลาของผมผมบอกไว้เลย ตบหมดแหละครับ เอ้ยชุบ ลืมไปครับว่าปืนเรามันไม่ได้ดีขนาดนั้น ขวามือครับ มองแทงไป เฮ้อ ว้าย เสียงหลุดเองแท้ๆแต่บอกคนอื่นว่ามีกลิ่นเนี่ยนะเองซ่อนกลิ่นใช่ไหมเพื่อนขวามือครับ ตายไปดิ เอ้ยผมชอบอ่ะผมชอบ <laughs> ถึงแม้ว่าอันนี้จะไม่ถึงเป้าเนี่ยแต่โดนร้องโปรอย่างนี้ผมก็โอเคแล้วครับรอดักศัตรูที่จะเดินมาเลยครับท่านผู้ชม อย่าตายนะเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับ2 คิวครับ
หมายได้สำเร็จ
โอ้สวยเพื่อน โอ้ยไม่รอดครับ ตายไป ตายคู่ไป ฟู่
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้ยแล้วเกิดแต่ละที่ให้ผม ทำไมล่ะและเองทำไมล่ะฮะเอ้ยเมื่อกี้ผมโดนร้องโปรมาเลยนะเว้ยด้วยปืนนี้เนี่ยฮะอย่าคิดที่จะซ่าครับก็หมดทีมไปดิครับ แคบมีครับท่านผู้ชม ซ้ายมือ โอ้โหขวาก็มี ในโกดังมีครับท่านผู้ชม อุ้ยโอ้ยผมตายกับ AA ว่ะเฮ้ย ในโกดังมีครับท่านผู้ชม2 คิวไป โอ้ไม่รอดว่ะ เฮ้ยเขาไม่เห็นผมครับ ยังจะมาโดนหลังยิงอีกในโกดังมีครับ โอ้ยปืนนี่มันเล่นยากอะท่านผู้ชมในระยะกลาง ระยะใกล้เนี่ยพอได้อยู่ครับ อ่ะผมฆ่าได้ครับท่านผู้ชม ใช้เขาเรียกว่าซ้ายมือผมมาครับ งงดิไอ้นม เป็นยังไงล่ะขวาครับ ไม่ได้กินผมหรอกเพื่อนบอกไว้ก่อนเฮ้ยของจริงเหมือนกันนี่หว่าเราเนี่ยโอ้ยขวามือครับ บ้าเฮ้ยแล้วปาระเบิดนำมาก่อนด้วย เฮ้ยเจ็บนะนั่นน่ะ เอ้ยเจ็บมากโอเคตายไปครับ อย่านะอย่าเพิ่งเกิดตรงนี้นะ แล้วผมพูดยังไม่ทันขาดคำแม่งเกิดซะแล้วโอ้หลังก็มีครับหนีมาก่อน ในโกดังมีคนยิงกันอยู่ครับ ผมรอโกดังออกก็ได้ท่านผู้ชม ฟาร์มาสเหรอฮะเพื่อน ขวามือจะมีไม่เอ่ยโอเคขวาไม่มีครับ ผมเปลี่ยนกระสุนตรงนี้เลย โอ้เรียบร้อยไป ในโกดังครับหลังข้างนอกแล้ว ตายต่อไปครับ ก็มาดิไอ้นม โอ้ยแม่งเอ้ยไม่น่าห้ากับ sniper โอ้โหเกิดตรงนี้ผมไม่ชอบเลย1 kill ครับ2 kill โอ้โหไม่โดนว่ะเฮ้ย อย่าเพิ่งตายเพื่อน สวยครับอย่าเพิ่งตาย คิดที่จะเอ้ยโอ้โห อะไรครับเนี่ย ดีมากครับออกมาให้ผมยิงอย่างนั้นแหละนั่นถือว่าเป็นทางเลือกที่ถูกแล้วสหาย ผมรอดักยิงในโกดังต่อเลยครับโอ้ยขวามือมา โอ้ย ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ